สวัสดีครับผมครูไก่นะครับวันนี้ผมจะมาสอนท่า cross step นะครับผมแบบนี้เลย สำหรับคนไหนที่ชอบกระโดดเชือกนะครับและยังฝึกท่านี้ไม่เป็นนะครับผมคุณดูคลิปนี้จบคุณฝึกเป็นแน่นอนนะครับผมมี step แค่ไม่กี่ step เท่านั้นนะครับผมประมาณ 3-4 step เท่านั้นก็สามารถกระโดดท่า cross step ได้แล้วนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้อยากจะฝึกแล้วใช่ไหมไปดูกันเลยครับผมว่ามี step อะไรกันบ้าง step ที่1นะครับผมเราก็กระโดด basic ให้ได้แค่นั้นเองนะครับผม นี่คือการกระโดดแบบ basic นะครับผม นี่นะครับผมคือ step ที่1ง่ายๆนะครับผมสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้ผมเชื่อได้เลยว่าทุกคนต้องกระโดด basic เป็นอยู่แล้วนะครับผมคราวนี้ step ที่2นะครับผม step ที่2ก็คือการกระโดดท่า jump jack นะครับ แบบนี้ เหมือนเรากระโดดตบเลยนะครับ นี่แหละครับผมคือ step ที่2ง่ายไหม <laughs> เนาะก็ถ้า ใครที่ยังกระโดดท่า jump jack ไม่เป็นนะครับผมก็ค่อยๆฝึกตัวเปล่าจริงๆน่าจะเป็นอ่ะเพราะว่ามันเป็นลักษณะของการกระโดดตบอ่ะนะคราวนี้ step ที่3นะครับผม เราอาจจะยังไม่ต้องใช้เชือกนะครับเราเริ่มที่ตัวเปล่าก่อนนะครับผมก็คือการ กระโดด jump jack ออกไปแล้วก็ไขว้ขานะครับผมหรือ cross ขาเนาะก็คือแบบนี้ ฮึบ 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 ฮึบแบบนี้นะครับผมนี่คือ step ที่3นะคราวนี้จังหวะเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเราอาจจะยังจับจังหวะของตัวเองไม่ได้ดังนั้นค่อยๆกระโดดนะครับผมก็คือกระโดดออกไปเสร็จแล้วขวานะครับผม ไขว้มาข้างหน้า ซ้ายอยู่หลังเสร็จแล้วกระโดดกลับคราวนี้เอาซ้ายเข้าข้างหน้าฮึบ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ก่อนนะครับ ค่อยๆกระโดดแบบนี้ก่อนพอเรากระโดดได้ชินแล้วเราก็จะไปแบบนี้เลย นี่คือ step ที่3นะครับ คราวนี้มาถึง step ที่4นะครับผมเป็น step สุดท้ายแล้วก็คือการเริ่มกับเชือกเลยนะครับ เราต้องเริ่มกระโดดแบบธรรมดาก่อนเพื่อที่จะเชื่อมท่า ให้ไปท่า jump jack แล้วก็ไปเชื่อมท่า cross step นะครับผมดังนั้นต้องเริ่ม basic ก่อนเนาะ กระโดด basic นะครับผมแล้วก็ jump jack jump jack เสร็จแล้วก็เรา cross ได้เลยครับจริงๆแล้วเท้าเนี่ยไม่ต้องออกไปกว้างมากนะครับ เห็นไหม แบบนี้แล้วก็เล่นท่าอื่นเสริมไปด้วยก็ได้นะครับผม คือเท้าเนี่ย ไม่ต้องกว้างแบบนี้นะไม่ต้องกระโดดแบบ ไม่ต้องแบบนี้เลยเอาแค่กระโดดออกนิดเดียวแล้วก็ cross นิดเดียว cross นิดเดียว cross นะครับผม แบบนี้จะง่ายกว่าโห ลมเย็นจังเลยนะครับผมตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะโอเคครับผมสำหรับการสอนท่า cross step ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ผมด้วยที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปและวิธีการกระโดดเชือกต่างๆในคลิปต่อๆไปจากนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมครูไก่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย